นี่กาไม้พะยูงนะครับ มารับเพาะพันธุ์กาไม้จังหวัดชัยภูมิปุ่น อันนี้ของผมเหรอครับ อดุลป่ะครับ
จ้า200อดุล
200โอเคครับ
แล้วก็ยางนา50
อันนั้นต้นสักหรือต้นอย่างครับ
ต้นสักเนี่ย
โอเค สักทอง นะครับ นี่สิเป็นไม้พะยูงนะครับ200ต้นนะครับ ตอนนี้ที่ขึ้นก็จะมีไม้พะยูงนะครับ ไม้สักทองแล้วก็ยางนานะครับ มี3ไม้อยู่นะครับ นี่ครับหิวมาแล้วครับ อันนี้ต้นอย่างครับ
อันนี้มาค่าครับ
อ๋อโอเค
มาค่า50
มะค่าโมงเหรอ
ครับ แล้วก็แคนา
แคนา อันนี้มะค่าโมงนะครับ
เดี๋ยว
เหลือแค่น้านะครับ แล้วก็ต้นมะขาม น่าสิต้องจัดใหม่